Skin ใหม่ Master Yi มาแล้วแสงสีตะการตา เป็นเจ้าของ skin Master Yi ได้แล้ววันนี้ที่ PowerPay PowerPay ปลอดภัยไร้ refund ร้านกดเอง 100% เท่จังเลยอะเฮ้ย แม่งอยาก มันเหมือนแบบว่านักเลงญี่ปุ่นอะมันโอ๊ยไม่ใช่ มันเหมือนคนที่แบบขับรถมอไซค์ที่ญี่ปุ่นอะพวกแก๊งขี่รถมอไซค์เนี่ยแต่งตัวเท่ๆแบบเนี้ย โอ้โห ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากับ skin RGB Master Yi อุ้ยเท่อะสู้กับร่างเงาเหรอ ไอเขาเปลี่ยนตามไอ้นี่หรือยัง ตาม PC ยัง PC เขาสามารถแบบไอ้นี่ด้วยนะ สามารถแบบคิวตามลงตามไอ้นี่ได้ ใน PC อะมันเลือกลงได้อะอันนี้คือแบบโผล่มาเป๊ะอยู่ไหนก็ไม่รู้ เราไม่มีสมัย ไม่มีสมัยครับแย่งผมไป เออกระโดดละ เฮ้ย ไม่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 ผมจะตาย ขอบคุณนะครับที่ให้เกาะ โอ้ย โอ้ย เรากำลังจะตาย เอ้ยผมได้หนึ่งตัว น่าจะได้อยู่ปะ เอ้ย เอา งั้นผมต้องรีบละ โอเค น่าซื้อ อย่าคุณมาช้ากว่าผมไป2 ก้าว <laughs> นี่ไงเขาเห็นนะดีว่าเราอยู่นี่ละ เคียบนี่แก๊งรัวๆเลย เพราะว่าเวก้ามันเป็นตัวที่แบบว่าเก็บ stack ไงอยู่ที่เลนไม่ค่อยตามไม่ค่อยได้ มา ดึงได้ไหมดึงหน่อยได้ไหม สวย ผมเป็นลิฟต์นะครับ อย่าเพิ่งซุกซนกันนะเด็กๆ เพื่อนๆ ไปไหนอะเพื่อน เฮ้ย นี่นี่นี่ โอ้ไม่ทัน คนเยอะ คนเยอะมาก คนเยอะมาก ไม่เป็นไร คนเยอะเกิน มา ระวัง TF ระวัง TF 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 เนี่ย ลงมาไหม ลงมาไหม ตัวป่วน ตีได้ไหมเวก้า เอ้ย ทำได้ นาย เอาไหม เอา ไม่มีว่ะ สู้ๆครับคนครับ เกมทรงดีเลยอะ ได้5ตัวหน่อๆรวยครับ ฉันรวย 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 ฉันคอย เขาวิ่งไปไหนวะน่ะ ไอ้หนุ่ม หายไปเลย เอามัน สวยครับ นี่ พวกเรานี่มันเก่งเจ๋งกันจริงๆ รับ damage ให้กัน รับ damage trade damage เป้ามา เอ้ย คุณเลือดเต็มทำไมคุณไม่แบ่ง เอ้ย แฟดแล้วแฟด กระชากมา สวย เก่งมาก assist ตัวแรก เห็นผมปะน่ะ ไปก่อน <laughs> โอ้ย ไหนวะ โอ้โห ตายกลางดง ไม่ได้กดชาร์จเลือด โอ้ย โอ้ย เซราฟินหนีไปเพื่อน อ๋อ ตามตายสาย เสียดายว่าผมไม่ได้กดชาร์จ ผมไม่ได้กดอันนี้ อุ้ย อันนี้ก็รู้ดีนะครับ รู้ดีนะครับ โอ้ย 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 อะไรวะน่ะ เข้าเลย โอ้ย เวก้าไม่มีมานานี่วะ ไอ้จริงอีกแล้ว เวก้าไม่มีมานา ดาเลียสก็ไม่มี เอ๊ะ ไม่มีเลือด เฮ้ย โอ้ แย่มากเลยอ่ะ มันเข้าไปหามินเนี่ยน อ้าว <coughs> ไม่มี ultimate แล้วมันแบบง่อยเลยอ่ะ อ้าวอ้าวอ้าวโอเค ถือว่าดีละ ใครไม่รู้อะ การเลนเอาตายไปคนหนึ่ง เฮ้ย ยึกยักหน่อย ยึกยัก ยึกยัก ดอทแล้วเว้ย ดอทเว้ย ตาย แกไม่โกงความตายไม่ได้ เฮ้ย มา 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 เอาไปละหนึ่งคน ล้วงหลังให้อยู่ครับเพื่อน เออ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับทีมผม เกิดอะไรขึ้นกับทีมผม ผมไปล้วงหลังให้ ตายกันหมดเลย โอ้ my god วู้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <coughs> GGWP